We've been talking for an hour. We just can't find the end. We won't understand each other. I wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. I've been told I should go. We keep holding on for nothing. We both know we pretend. We should go, but we keep trying to find a reason why we can't move on. I think we're scared to be alone. We had our times, but now I know that they are gone. Wonder how it feels to fall asleep and love the one that's next to me. I don't know why I'm stuck around with you. สวัสดีครับอาจารย์ผมขอขอบพระคุณอาจารย์ที่มาให้ความรู้พวกกับผมที่องค์การอาหารตรทศศึกษาเชียงใหม่ที่ได้มาอบรมสอนแห่งโซล่าเซลล์พวกกับผมขอขอบคุณอาจารย์ที่มาสอนและผมจะอนำไปใช้ในเซีิปจําภาวนและเผยิให้ความรู้นี้ให้แก่ ประชาชนและทหารองหนุนต่อไปครับผมขอขอบคุณเนีโคองการของอทหารกัรศึกฝ่อ่ะอาชีพที่ให้ความรู้แก่ทหารกัรศึกเขตเชียงใหม่ที่ได้เข้ารับการอบรมการผลิตแ็งโซลาร์เซลล์ระหว่างวันที่10 20พฤศจิกา2565เพื่อนำในการตับใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าปัจจุบันนี้การดึงพลังงานแสงอาทิตย์มระเเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราจะต้องมีการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่าในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทานในที่นี้ด้วยครับขอวัสดีครับ